สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมีพิธีโบราณที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานมานำเสนอค่ะ นั่นคือพิธีเรียงหมอน พิธีเรียงหมอนหรือพิธีปูที่นอน เป็นขั้นตอนหนึ่งในพิธีส่งตัวเข้าห้องหอ ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะ โดยพิธีเรียงหมอนจะเป็นการเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายเคารพนับถือ มาเป็นผู้ปูที่นอน และก็เรียงหมอนในพิธีส่งตัวเข้าหอ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นตัวอย่างที่ดีในการครองรักครองเรือนให้แก่คู่บ่าวสาว ทั้งนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ที่ทำพิธีเรียงหมอนให้คู่บ่าวสาวนั้น จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่งคือเป็นคู่สามีภรรยาที่เข้าพิธีแต่งงานถูกต้องตามประเพณี ครองคู่และอยู่กินกันมายาวนาน สอง เป็นคู่สามีภรรยาที่มีคู่ชีวิตที่ราบรื่น ประสบความสำเร็จ มีทรัพย์สินเงินทอง มีความสุข ความอบอุ่น และมีลูกมีหลานที่เป็นคนดี สาม เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นที่ยอมรับในสังคม กล่าวได้ว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ทำพิธีเรียงหมอนได้นั้น ต้องมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ และเป็นคนดีมีคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคู่บ่าวสาวได้นั่นเองค่ะ พิธีเรียงหมอน ประเพณีโบราณที่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาวในพิธีแต่งงาน จะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีดังนี้คือ ชุดผ้าปูที่นอน ฟูก ที่นอน หมอนหนุน หมอนข้าง ปลอกหมอน จำนวนหนึ่งชุด โดยคู่บ่าวสาวเลือกลายและสีได้ตามใจชอบ และควรเป็นชุดที่ใช้ในชีวิตคู่จริงๆ ต่อมาคือฟักเขียวจำนวนหนึ่งลูก แสดงถึงการอยู่เย็นเป็นสุข ถั่วและงาอย่างละหนึ่งถุง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ข้าวตอกดอกไม้ เช่นดอกรัก ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ใส่รวมกับเหรียญเงินเหรียญทอง จำนวนหนึ่งขัน ขันใส่น้ำจำนวนหนึ่งใบ แสดงถึงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขันน้ำมนต์พร้อมที่ประพรมจำนวนหนึ่งขัน หินบดยาจำนวนหนึ่งก้อน แสดงถึงจิตใจที่หนักแน่น ไม้เท้าหนึ่งอัน หมายถึงการมีอายุยืนยาว ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แมวคราวหนึ่งตัว เป็นรูปปั้นแมวก็ได้ โดยจะเลือกใช้ตัวที่นอนขดให้มีลักษณะคล้ายกับแมวที่นอนเฝ้าบ้านนั่นเอง ความหมายของแมวคราวหนึ่งตัวก็คือการอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อยู่ติดบ้านเหมือนแมวคราว ไก่แจ้ขาวหนึ่งตัว จะเป็นรูปปั้นไก่ขาวก็ได้ หมายถึงความขยันทำมาหากิน ส่วนลำดับขั้นตอนในพิธีเรียงหมอน หนึ่งเลยนะคะ พิธีการของไทยถือเรื่องฤกษ์ยามเป็นสำคัญ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือแม่งานที่เป็นเจ้าพิธี จะต้องจัดตระเตรียมล่วงหน้าเล็กน้อย โดยจะเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว บิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือของเจ้าบ่าวเจ้าสาว และคู่สามีภรรยาผู้ทำพิธี มาพร้อมกันหน้าเรือนหอเพื่อรอฤกษ์ยาม ทั้งนี้จะเข้าห้องหอก่อนถึงฤกษ์ยามที่กำหนดไม่ได้ค่ะ สอง เมื่อถึงฤกษ์ยามที่จัดเอาไว้แล้ว คู่สามีภรรยาผู้ทำพิธี จะเริ่มด้วยการเรียกหาคนที่ชื่อเป็นมงคล ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนชื่อนั้นอยู่จริงๆในงานนะคะ แต่ต้องมีการขานรับทุกชื่อที่เรียกมา ซึ่งโดยมากก็จะเป็นญาติๆที่ได้บอกกล่าวนัดแนะถึงขั้นตอนนี้เอาไว้แล้ว ให้มาขานรับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาว เป็นต้นว่า เจ้าพิธีจะประกาศว่า เมื่อถึงฤกษ์งามยามดีแล้ว เอานางรัก มาแล้วหรือยัง ญาติญาติก็จะขานรับว่ามาแล้วเจ้าค่ะ เจ้าพิธีจะถามต่อว่าอยู่แล้วหรือยัง ญาติญาติจะตอบว่าอยู่แล้วเจ้าค่ะ เจ้าพิธีถามว่า อ้าวนายมั่น มาแล้วหรือยัง ญาติญาติจะบอกว่ามาแล้วเจ้าค่ะ เจ้าพิธีถามต่อว่าอยู่แล้วหรือยัง ญาติญาติก็จะขานรับว่าอยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อเจ้าพิธีถามต่อ อ้าว นายคง มาแล้วหรือยัง ญาติญาติก็ต้องขานว่ามาแล้วเจ้าค่ะ เจ้าพิธีถามว่าอยู่แล้วหรือยัง ญาติญาติก็จะตอบว่าอยู่แล้วเจ้าค่ะ เจ้าพิธีก็จะเอ่ยต่อว่า อ้าว เมื่อนางรัก นายมั่น นายคง มากันครบแล้ว คนที่จะมาอำนวยพรก็มากันพร้อมแล้ว เราก็มาช่วยกันปูที่นอนกันเลย สาม เมื่อถึงฤกษ์ปูที่นอน จะทำพิธีปูที่นอน โดยเชิญคู่สามีภรรยาผู้ทำพิธี มาเป็นผู้ปูที่นอน โดยเริ่มจากการปูผ้าปูที่นอน เสร็จแล้วก็จะพรมน้ำมนต์ และนำอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีเรียงหมอนทั้งหมด เช่นชุดผ้าปูที่นอน ฟักเขียว ถั่วงาเป็นต้น นำมาวางไว้บนที่นอน หรือโต๊ะที่จัดเตรียมเอาไว้ข้างที่นอนก็ได้ เมื่อวางของทั้งหมดครบแล้ว คู่สามีภรรยาก็จะกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวว่า ขอให้คู่สมรสจงมีน้ำใจใสสะอาด ดุจน้ำในหม้อนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ดั่งน้ำและลูกฟัก ให้มีน้ำใจหนักแน่นเหมือนดั่งหิน มีอายุยืนยาว ถือไม้เท้ายอดทอง ตะบองยอดเพชร รักบ้านรักเรือน ดั่งแมวคราว นอนดึกลุกเช้า เฝ้าขยันหมั่นเพียรดั่งไก่งาม และให้มีความเจริญวัฒนาเหมือนถั่วงาและข้าวเปลือกที่งอกงามบริบูรณ์ เมื่อกล่าวคำอวยพรกันจบแล้ว คู่สามีภรรยาต้นแบบที่ทำพิธี ก็จะทำการเรียงหมอนให้ชิดกัน แล้วค่อยๆนั่งลงบนที่นอน โดยสามีจะต้องอยู่ขวามือของภรรยา จากนั้นจึงเริ่มเสริมสิริมงคลด้วยการสวดมนต์ เริ่มจากนะโมสามจบ และสวดบทพระรัตนตรัย กราบหมอนสามครั้ง แล้วค่อยๆนอน ทำเสมือนเข้านอนจริง ก่อนหลับตานอนก็อาจจะมีการสนทนาด้วยเนื้อหาอันเป็นมงคลอาทิเช่น สามีบอกว่าที่นอนนี้ถ้าใครได้นอนจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข อายุยืนนะแม่ ภรรยาก็จะตอบว่า หมอนนี้ถ้าใครได้หนุนจะมีทรัพย์มากมายจนแก่เฒ่า ลูกเต้าเลี้ยงง่ายน่ารักนะพ่อ สามีบอกว่าผู้ใดได้นอนมีลูกหญิงได้สืบสาย หากได้ลูกชายจะได้สืบตระกูล ภรรยาตอบว่าสามีภรรยาใดได้นอนที่นอนนี้ ขอจงมีสุขสมหวัง ความเจ็บอย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้มี บุญรักษาสมปรารถนาทุกประการเทอญ เมื่อบทสนทนาดำเนินการจบลง สามีภรรยาผู้ทำพิธี ก็จะทำเสมือนว่าได้นอนหลับไปแล้วจริงๆ และเมื่อได้เวลาตื่น ขณะที่ลุกขึ้นก็จะมีการกล่าวถึงนิมิตอันเป็นมงคล แต่อย่าบอกว่าฝันว่าได้เงินได้ทอง เพราะว่าความเชื่อโบราณบอกว่าการฝันได้เงินได้ทองคือโรคภัยไข้เจ็บ สามีจะต้องตอบว่าน่าจะมีเรื่องดีงามเกิดขึ้นกับเราในไม่ช้านะแม่ และเมื่อคู่สามีภรรยาลุกขึ้น จะมีการวางแก้วน้ำบนหัวนอน โปรยข้าวตอกดอกไม้และเงินเหรียญที่ได้นำเข้าพิธีสงฆ์ในช่วงเช้า เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเรียงหมอนปูที่นอนค่ะ สำหรับบางพื้นที่หรือบางครอบครัวที่ต้องการทำให้ครบถ้วนตามประเพณีโบราณ ก็จะมีการวางฟัก หินเตาไฟหรือว่าหินบดยา แล้วก็รูปปั้นแมวเอาไว้ที่หัวเตียงเป็นเวลาสามคืน โดยมีความหมายว่าให้เย็นเหมือนฟัก หนักเหมือนหิน เฝ้าเรือนเหมือนแมวคราว ตามด้วยการโปรยถั่วงาลงพื้นดิน เพื่อให้เจริญงอกงาม หมายถึงการให้ครอบครัวสมบูรณ์อยู่ร่มเย็นยั่งยืน ถือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นพิธีโบราณโบราณ เป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ ใครที่กำลังจะแต่งงานก็นำไปใช้ได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ